กฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว กฎของโลก เกิด แก่ เจ็บ ตาย กฎสัจจะความจริง ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัว ไม่มีตน กฎเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อุปทานสะสมเก็บไว้ เกิดขึ้นใหม่ตั้งอยู่ดับไป อุปทานเก็บสะสมไว้